กองพลทหารราบที่ 7 ได้จัดส่งกำลังพลจิตอาสาจากกรมทหารราบที่ 7 สนับสนุนการปฏิบัติงานให้กับศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด -19 จังหวัดเชียงใหม่ที่โรงพยาบาลสนามศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติเฉลิมพระเกียรติ 7 รอบพระชนมพรรษาอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่เพื่อรองรับการดูแลรักษาผู้ป่วยโควิด -19 ของจังหวัดเชียงใหม่ แม้จริงๆแล้วจำนวนผู้ป่วยของเชียงใหม่จะลดลงแต่ก็ยังพบการติดเชื้ออย่างต่อเนื่องและชาวเชียงใหม่ยังคงระดมสิ่งของบริจาคน้ำใจไม่ได้ขาดค่ะมีการนำมามอบให้กับโรงพยาบาลสนามเพื่อสนับสนุนการทำงานของเจ้าหน้าที่อย่างต่อเนื่องตลอดทั้งวัน กำลังพลจิตอาสาได้ช่วยกันขนย้ายลำเลียงสิ่งของบริจาคอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนและมีการนำมาคัดแยกไว้ให้เจ้าหน้าที่ใช้งานได้อย่างสะดวก สำหรับยอดสะสมผู้ป่วยโควิด -19 ของเชียงใหม่ล่าสุดมีจำนวน 2,819 รายนะคะเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลสนามเฉพาะแห่งนี้เนี่ย 1,049 รายจากที่รับได้ทั้งหมด 1,500 รายค่ะ